สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องอวัยวะภายนอก external organs นะคะ เด็กๆรู้จักคำนี้ไหมคะ อวัยวะภายนอก มันหมายความว่าอะไรกันนะ แล้วมันมีไว้ทำอะไรคะ มีใครเคยได้ยินบ้างไหมคะ ครูกันให้เด็กๆลองทายดูก่อน ยังไม่เฉลย เอาไว้เฉลยในสไลด์ถัดๆไปนะคะ ถ้าเด็กๆคิดไม่ออก ครูกันอนุญาตให้แอบกระซิบถาม ผู้ปกครองได้เลยนะ
แน่ คุณกันยังไม่ยอมเฉลยง่ายๆหรอกค่ะ เด็กๆต้องคิดต่อก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่าอวัยวะภายนอก เด็กๆจะนึกถึงอะไรบ้าง ให้เด็กๆลองวาดภาพให้ครูกันดูหน่อยนะคะ ใบงานวางอยู่ที่โต๊ะแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มทำได้เลย ครูกันให้เวลา กี่นาทีดีนะ10 นาทีดีไหมคะ10 นาทีแล้วกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆวาดอวัยวะภายนอกของตัวเองกันเสร็จแล้วหรือยัง งั้นมาเฉลยพร้อมกับครูกันแล้วกันนะคะ อวัยวะภายนอกคือสิ่งที่ทำหน้าที่ต่างๆ ให้แก่ร่างกายของเรา สามารถมองเห็นได้บริเวณภายนอกร่างกาย ได้แก่ หู จมูก ปาก ฟัน ลิ้น แขน มือ ขา และเท้านั่นเอง
ตา eye ตามีสองข้าง เห็นไหมคะ มีสองข้าง ลองนับดูนะคะ 1 2 และในตาของเรานะคะ ก็จะมีทั้ง ตาขาว แล้วก็ตาดำ ทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ดูตัวอย่างรูปภาพนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาใช้ตาในการอ่านหนังสือ เด็กผู้ชายสองคนนี้กำลังใช้ตามองภาพในทีวี และเด็กๆนะคะกำลังใช้ตาทำอะไรอยู่
หู เอีย หูมีสองข้างทำหน้าที่ในการฟังเสียงนะคะ ไหนลองนับสิคะว่าหูของเด็กๆมีกี่ข้าง นับ 1 2 หูของเรามีสองข้าง ทำหน้าที่ในการ ฟังเสียงถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนพูดคุยกัน เสียงกระซิบ เสียงเพลง เสียงทีวี หรือเสียงคนเล่านิทานนะคะ จมูก nose จมูกของเด็กๆนะคะ มีทั้งหมดคนละ 1 ชิ้น แต่มี 2 รูจมูก ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจ เด็กๆเคยใช้จมูกดมกลิ่นอะไรกันบ้างคะ อย่างเด็กผู้หญิงในภาพ เขาใช้จมูกในการดมกลิ่นดอกไม้หอมๆ หรือเด็กๆอาจจะเคยดมกลิ่นขนมเค้ก อาหารอร่อยๆ หรือจะเป็นกลิ่นถุงเท้าเน่าที่เด็กๆไม่ยอมซักเอง ปาก mouth ฟัน teeth ลิ้น tongue ปากนะคะลูก ทำหน้าที่ในการออกเสียงภายในปากของเราจะมีทั้งฟันและก็ลิ้น ฟันทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหาร แล้วก็ช่วยในการออกเสียงด้วย ถ้าเด็กๆไม่มีฟันเด็กๆอาจจะพูดไม่ชัด อย่างเช่นคำว่าสอเสือ ถ้าเด็กๆไม่มีฟันนะคะลูก เด็กๆก็จะพูดคำว่าฝอเฝือ ใครเคยได้ยินบ้าง ถ้าเพื่อนคนไหนพูดไม่ชัดแบบนี้ อย่าเพิ่งไปล้อเขานะคะลูก รอให้เขาฟันขึ้นก่อน เดี๋ยวเขาก็พูดชัดเหมือนกับเด็กๆเอง ต่อไปเป็นลิ้น ลิ้นทำหน้าที่ในการชิมรสชาติอาหารขนมต่างๆ ทั้งรสหวาน เค็ม เผ็ด แล้วก็เปรี้ยว นอกจากนี้นะคะลูก ลิ้นยังช่วยคลุกเคล้าอาหารด้วย คลุกเคล้าอาหารก็คือการที่ลิ้นมันขยับไปมาเวลาที่เราเคี้ยวว่าลูก เด็กๆเคยกัดลิ้นตัวเองไหม นั่นแหละ แบบนั้นแหละ ตอนนั้นลิ้นกำลังคลุกเคล้าอาหารอยู่ แต่เราดันรีบเคี้ยวไงคะลูก ฟันก็เลยไปโดนลิ้นเข้า นอกจากลิ้นจะมีหน้าที่ในการชิมรส คลุกเคล้าอาหาร และก็ยังช่วยในการออกเสียงด้วย อย่างเช่นคำว่า รอเรือ ครูการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกปากฟันและก็ลิ้นไปแล้ว เด็กจำได้ไหมเอ่ย เรามาพูดพร้อมกันนะคะ ปาก mouth ฟัน teeth ลิ้น tongue ปากมีหน้าที่ทำอะไรคะลูก จำได้เปล่า มีหน้าที่การบดเคี้ยวอาหาร แล้วก็ช่วยในการออกเสียง ภายในปากจะมีฟัน ลิ้นนิ่มๆของเรา ฟันมีหน้าที่ในการ บดเคี้ยวอาหาร นี่ เคี้ยวอาหาร เคี้ยวขนม เคี้ยวไอติม แล้วก็ลิ้นมีหน้าที่ในการชิมรสขนมหวานอาหาร หรือจะเป็นไอติมของเด็กๆที่เด็กชื่นชอบ ฟัน ปาก ลิ้น รวมๆกันแล้วเนี่ยนะคะลูกมีหน้าที่ในการออกเสียงได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ตะโกน หรือพูดคุยนะคะ
แขน arm นี่คือแขนนะคะ เราเรียกมันภาษาอังกฤษว่า arm แขนมีทั้งหมดสองข้าง 1 2 แขนมีหน้าที่ในการเคลื่อนไหวร่างกาย มือ hand นี่คือมือเห็นไหมคะในรูปภาพ อันนี้คือมือของครูกัน มือของครูกัน และไหนล่ะมือของเด็กๆ แปะกับครูกันได้ไหม มือมีทั้งหมดสองข้างนะคะลูกอยู่ติดกับแขนเลยเห็นไหมคะ มือแล้วก็แขน ในนิ้วในมือของเรานะคะ ก็จะมีนิ้วมือทั้งหมด 5 นิ้ว ทำหน้าที่ในการหยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆ อย่างในรูปภาพ มือกับแขนเขาก็จะทำหน้าที่ไปพร้อมๆกันอย่างเช่น การออกกำลังกาย หรือทำท่าหัวใจแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มือนะคะลูกมือกับแขนก็ยังสามารถหยิบจับถ้วยอาหาร สิ่งของต่างๆ อย่างในรูปภาพเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลัง หยิบ ชามอาหารไปให้เจ้าสุนัขตัวน้อย เด็กผู้หญิงคนนี้ก็กำลังใช้มือลูบหัวเจ้าสุนัขอยู่ และเรายังใช้มือหยิบจับพู่กัน ดินสอ สีในการระบายสีได้ด้วย ในการขีดเขียนตัวหนังสือ ในการตบมือก็ได้ ขา leg ขามีสองข้าง ทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของ ร่างกาย เช่น การเดิน วิ่ง ยืน เตะ กระโดด เป็นต้น เท้า อันนี้นะคะ เท้า foot นี่คือเท้า เท้าก็มีสองข้างเหมือนกัน แต่ละข้างมีนิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้ว เหมือนกับนิ้วมือเลย ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักของร่างกาย และช่วยในการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของร่างกาย ตัวอย่างแบ่งในภาพนี้นะคะ ทั้งขาและเท้า เขาจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันในการเดิน การกระโดด การวิ่ง การเตะฟุตบอล และเด็กๆล่ะคะ ใช้ขากับเท้าทำอะไรได้บ้าง?
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เรียนเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกกันไปแล้ว เข้าใจมากขึ้นไหม หลังจากที่เรียนไปแล้ว เด็กๆก็ต้องทำงานเพิ่มนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปอวัยวะภายนอกของตัวเอง พร้อมทั้งบอกชื่อ แล้วก็หน้าที่ของอวัยวะนั้น ให้ผู้ปกครองของเด็กๆนะคะ ช่วยเขียนบรรยายในเส้น ประ และเด็กๆก็เขียนชื่อของตัวเองในช่องสี่เหลี่ยมนี้ให้ครูกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บรักษาให้ดี แล้วเอามาส่ง ในการเรียนครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ